อร่อยมากแซ่บแซ่บ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุมเจ้า โอ้ยไปสักทีเถอะไปไป
ยามเช้านี้เราจะพา
หิวจนตับจะขาดเลย
เด็กๆไป กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อืม เราเด็กๆเดินตามหลังอันนี้ พาเด็กๆไปกินก๋วยเตี๋ยว
น้ำยังไม่อาบ
หน้าลิงทั้งหลายแหละ น้ำไม่อาบ เราก็จะเดินผ่านป่านะครับ
โอ้นี่ตรงเลยนี่
ป่า เดินผ่านป่า เฮ้ยเห็นอะไรล่ะ
โอ้ยเป็นผู้ใดสวัสดีค่ะโอ้ยคนหลุบร้อ
สวัสดีค่ะ โอ ยคนหลบรอมาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่เป็นสาวเวอร์เหรอสวัสดีค่ะ
โอ้สาวเอ
ผู้ใดเป็นผู้ใดนอ
สาวเอสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
อันนี้คน
อันนี้ไหนผู้ใด
อันนี้นี่พี่นี่น้อง
อันนี้ซื้อหยังก่อคนแรกนั่น
นี่ ออม
เออ
อุ้ม ฟีน อันนี้ลูกหลงมาดอกเนี่ย
ลูกหลงบ่หลงลูกหรือลูกหลง ไหนคุณแม่ไปไหนคุณแม่
ลูก คุณแม่อยู่หุ่นละ
เออ
ข้าจัดการคนหน่อยอยู่
โอ้คนน้อยใช้อีก
นี่น้อยกว่านี้อีกนี่มีน้อยซ้ำนี่น่ะ
แม่ บ่
เออ
โอ้
นะ ไปไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไหนล่ะคุณแม่ค่ะ
ไปเลย
ได้ละ
<laughs> หนาวเว้ย เอ้ย เอ้ยเลิก มาแล้ว เชิญนั่งตามอัธยาศัย
ที่นี้เหรอ
อืม กินอะไรสั่งแม่ค้าเลยเดี๋ยวสั่งช้าแม่ค้าไม่ขายให้นะบอกให้ <laughs> เช้านี้ก๋วยเตี๋ยวที่ชัยภูมิ เบื้องหน้าแม่ค้าก่อนไว้
ไหนนะคะ มีเหลืองแห้ง
มีเหลืองแห้งกึกน้ำ มีเหลือง น้ำ
มีเหลืองน้ำหนึ่งมีแห้งหนึ่งเนาะ
เนี่ย ร้านนี้การันตีด้วยความอร่อย ดูยังไงสังเกตหุ่นแม่ค้าก็รู้ ว่าแซ่บแท้ๆเนาะ
แซ่บแซ่บบ้านนี้แซ่บ
<laughs> นี่ร้านอาหารแม่เบาร้านแม่เบาคนละ นี่เอาเส้นแล้วเนี่ยคนมีเส้น มีลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวจะแซ่บครับพี่น้องไหมแม่ เอาสาม สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาพี่น้องเฮามา
ตะเกียบอย่างนี้กูแล้วเมื่อไหร่กูจะมีใจ
ยามพี่น้องอยู่ชัยภูมิก็มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเช้า
โอ้
อยู่อยู่ร้านปลาเบาครับ มากับลิง สามตัว ครับสังเกตลิงบ่ครับพี่น้อง มีลิงสามตัว มาด้วย นะครับนี่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวกันอย่างอร่อยอร่อย
มีน้ำปลาบ่จ๊ะ
นี่ไง จะได้ ใส่น้ำปลาตาอะไรวะเนี่ย
น้ำปลาตาหน่อไหม วัยรุ่นเมกา
วัยรุ่นอะไรนะ
ค่ะวัยรุ่นเมกา
อืม <laughs> อะไร อะไรฟิน
รสชาติกำลังพอดี
กากหมูอร่อยนะพี่เนี่ย
หวานหวานเค็มเค็มเบาหวานกำลังดี
อืม อืม
โอ้
อร่อยมาก เราต้องเราต้องทำให้มันอร่อยไง แซ่บแซ่บ อ่าก็อร่อยนะแล้วแซ่บแซ่บ สวัสดีพี่น้องปองปายสุหม่องสุบอนสุแจเด้อมื้อนี้บ่าวผือพาเลาะพามากินก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเช้าอยู่ชัยภูมิครับพี่น้องครับอำเภอเทพสถิต บ้านเก่ามายามพี่ยามน้อง ก็เลยพาเด็กน้อยมากินก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ จังใดเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเขาบอกว่าอยู่อำเภอเทพสถิตนี่นอกจากสิมีอ่า ป่าหินงามมีดอกทุ่งกระเจียวแล้ว ก็ยังมี ดอกซากุระ เดี๋ยวมื้อนี้สิสิพา เด็กน้อยไปเบิ่งดอกซากุระครับ ว่าดอกซากุระที่ อำเภอเทพสถิตจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาสิไปกัน เดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับแต่ว่าก่อนตามไปนั้นฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้กับบ่าวผือ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวผือในการเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮา มาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเฮาสิไปเที่ยวกันครับพาไปเบิ่งดอกซากุระครับ ดอกซากุระที่สวยที่สุด ยิ่งกว่าไปเกาหลีอีก วันนี้ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไป
ซากุระมันญี่ปุ่นใช่ไหม
เออ
ซากุระญี่ปุ่น
ยิ่งดอกซากุระยิ่งกว่าญี่ปุ่นอีกครับพี่น้อง
ตอนแรกบอกเกาหลีตอนนี้
มีเหลือง ยามเช้า
อะไรเนี่ย
กิน นี่พามากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ร้าน พี่น้องครับอยู่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ อืม อื้อหือ อืม สุดยอดครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเช้าครับกินข้าวไว้ กินเนื้อหมูพี่น้อง อื้อหือ
ไม่ชอบไม่ดังก็ไม่ได้
อื้อหือ
เออ
แซ่บครับพี่น้อง เลย อืม อืม อากาศหนาวพี่น้อง หมูกรอบ อืมแซ่บครับพี่น้อง อืม โอ้เดี๋ยวแล้ว <laughs> เด็กน้อยมัน
อิ่ม อิ่มแล้ว
เด็กน้อยมันหิวเลยกินแล้วเด็กน้อยน่ะ ฮะ อืม เบิดแล้วพี่น้อง เรียบร้อย อืมเบิ่ง กินแล้วครับ เบิดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยว คลิปกินแค่นี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจ ให้กับบ่าวผือพาเลาะด้วยครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ บ๊ายบายครับ